สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Today Show ครับ Today Show ของเราวันนี้เต็มอิ่มเต็มอิ่มเลยละครเรื่อง
ใช่ครับเต็มอิ่ม ซ่าน
ซ่านเสน่หา
เสน่ห์
เสน่หา
พวกคุณชอบชื่อละครใช่ไหม
ใช่ฮะ
คุณชอบไหม
คือตกใจมากชอบ
ละครเก่าละครสมัยก่อนเลยบทประพันธ์สมัยก่อนแต่ว่าพอเอามาทำใหม่คุณตู่ปิยวดีเอามาทำใหม่
อ๋อ
แล้วไม่ได้ทำใหม่อย่างเดียวเอามาทำใหม่แล้วเพิ่มรสชาติลงไปโดยคนที่
คือนำความเขาเรียกอะไรนำโลกณปัจจุบันเข้ามาอยู่ในละครด้วยใช่ไหมฮะ
โอ้ใช่เลยมิ้นต์ ชาลิดาเล่นเป็นนางเอก
โอ้โห
แล้วมิ้นไม่เคยเล่นบทแบบนี้มาก่อนเอาเป็นว่าแค่ชื่อละครเนี่ยมิ้นเองฟังก็ตกใจแล้วระดับมิ้นต์
ใช่
ชาลิดา
ซ่านอ่ะโอ้โหคำว่าซ่านอ่ะ
ซ่านเสน่หา และคุณเต้ย พงศกรเป็นพระเอก
โหหล่อมาก
แล้ววันนี้ยังมีคุณตู่ปิยวดีมาด้วยและที่สำคัญที่สุดสามีคุณตู่คุณมาวินก็มา
ครับ โอ
คุณมาวิน้เล่นด้วยแล้วไม่เคยเล่นเลยเป็นตัวร้ายร้ายสุดๆวันนี้มาและจะมาอัปเดตข่าวของคุณตู่ปิยวดีด้วยอยากจะมีลูกมากไปกินยาเพื่อให้มีลูก
โอ้โห
เป็นลมล้มหัวฟาด
ฮะ
หัวฟาดไม่พอไอหู กลายเป็นพวกที่เขาเรียกอะไรโรคหมุนน่ะ
ไม่ได้ยิน
น้ำในหูไม่เท่ากัน
โอ้
เหรอ
โหเรื่องน่าฟังมากน่าฟังมาก
โอ้โห
แล้วดูแลตัวเองไงทำไมสวยขนาดนี้เดี๋ยวอย่าพลาดส่วนอีกช่วงหนึ่งก็เป็นทอล์กโชว์เหมือนกัน
ครับ
เป็นทอล์กโชว์ของบอสแม่หญิง
อ๋อบอสแม่หญิงกนกธร
ใช่
ปูรณสุคน
ถูกต้องกนกธร้
คนนี เก่งเรื่องออนไลน์นะคุณผู้ชมอันนี้ต้องฟังเขา
ใช่ ถูกต้องและที่เก่งก็คือว่า อายุไม่น้อยแล้ว
ครับ
อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆเพราะเธออายุเกือบ60แล้ว
ครับ โห
59 ปีนี้แต่ยังสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและคุณภาพและยังสามารถที่จะให้ความรู้ ให้ข้อคิดเห็นให้อนาคตคนได้
ครับ
ครับ
เรื่องราวจะเป็นยังไงอย่าพลาดเด็ดขาดดีทั้งสองเรื่องเลย
ครับ
ครับ
ถ้าพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขา
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
สาวๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้วิธีการมัดใจสามีมีเคล็ดลับยังไงต้องคุยกับสาวคนนี้ค่ะ คุณธัญญาธัญเรศรามนรงค์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้หญิงเนี่ยนะคะ ไม่ควรที่จะละเลยเรื่องกลิ่น เพราะว่ากลิ่นหอมเนี่ยเป็นอะไรที่แบบทำให้คนที่อยู่ใกล้แล้วมีความสุข
อืม
ต้อนรับซัมเมอร์หน้าร้อนวันนี้มาพร้อม item ที่คิดว่าผู้หญิงทุกคนต้องมี
อา
นั่นก็คือน้ำหอมสวอนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งบอกว่าน้ำหอมสวอนเนี่ยเป็นกลิ่นประจำตัวทีน่าเลยนะคะ ซึ่งเวลาเราฉีดมันจะได้กลิ่นดอกไม้จัสมินละมุนละมุนผสมกับกลิ่นขนมแบบหลากสีทำให้เรารู้สึกมีความสง่างาม
อา
ดุจดั่งหงส์ยังทำให้เรารู้สึกว่าเป็นคุณแม่ที่อบอุ่นคุณลูกก็อยากจะเข้าใกล้
ไหนๆๆ
เท่านั้นยังไม่พอค่ะ นี่เลยค่ะโซเซ็กซี่ซึ่งโซเซ็กซี่พอฉีดไปแล้วเนี่ยมันจะได้กลิ่นหอมของดอกไม้ผสม fruity มันจะทำให้เราเป็นสาวเซ็กซี่ซุกซนขี้เล่น
อืม
คุณสาเนี่ยโทรตามตลอดเลยค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ แล้วก็ add ไลน์ไว้ก่อนเลย ที่ตัว @fin9 นะคะ หรือโทรไปที่หมายเลข 021146466 นะคะ โปรโมชั่นวันนี้ค่ะสวอน 50 ml 1 ขวดนะคะ แล้วก็โซเซ็กซี่อีก 1 ขวด ปกติแล้วเนี่ยเกือบ 3,000 บาทค่ะ แต่วันนี้จ่ายแค่ 1,290 บาท แต่ถ้าโทรทันภายในรายการตอนนี้นะคะ แถมโลชั่นดอกไม้หลอดใหญ่อีก 2 หลอด 4 ชิ้นด้วยกันนะคะ ทั้งหมดเนี้ยเกือบ 5,000 บาท จ่ายเพียง 1,290 บาทเท่านั้นนะคะ โทรไปที่หมายเลข 021146466 หรือว่า add ไลน์ที่ตัว @ฟิน9 น้ำหอมสวอนและโซเซ็กซี่นะคะ 2 ขวดนะคะ ปกติเนี่ยเกือบ 3,000 บาท แต่ว่าวันนี้ค่ะ จ่ายเพียง 1,290 บาทเท่านั้นนะคะ แถมโลชั่นดอกไม้หลอดใหญ่อีก 2 หลอด 4 ชิ้นเนี่ยเกือบ 5,000 บาทค่ะ วันนี้จ่ายเพียง 1,290 บาทนะคะ โทรไปที่หมายเลข 021146466 นะคะ หรือว่า add ไลน์ที่ @ฟิน9 ค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษสุดๆสำหรับรายการกับมาดามฟินค่ะ
ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show วันนี้ดีใจมากผมได้ทำละคร และละครเรื่องนี้เป็นละครซึ่งมีเสน่ห์มากมันมีเสน่ห์เพราะมันเป็นละครเก่าแต่พอถูกเอามาสร้างแบบใหม่แล้วคนเล่นซึ่งหลายๆคนคิดไม่ถึงว่าจะเล่นได้แล้วมาเล่น มันทำให้มีความรู้สึกอยากดูมากมันเป็นละครอีกเรื่องผมอยากแนะนำท่านผู้ชมได้ชมกันชมนะครับไม่เสียตา และผู้จัดคนนี้ โดยส่วนตัวก็รักกันอยู่แล้ว ตั้งใจทำงานตลอดเวลาโดยไม่ต้องอาศัยชื่อไม่ต้องอาศัยนามสกุลแต่อาศัยการงานปิยวดีมาลีนนท์หรือตู่ วันนี้ทั้ง4ท่านมานั่งอยู่ในรายการผมแล้วเพื่อจะพูดคุยเรื่องของละครซ่านเสน่หาครับขอบคุณมากครับทั้ง4ท่านขอบคุณมากๆขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับดีใจมากตู่ที่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ดีใจเช่นกันค่ะอา
ตู่คิดยังไงถึงเอาละครเรื่องซ่านเสน่หามาทำ
จริงๆต้องบอกก่อนหลายๆคนได้เห็นละครออกไปแล้วค่ะอาจริงๆแล้วละครเราเนี่ยเป็นละครครอบครัวนะคะแต่อาจจะเป็นครอบครัวแบบที่แซ่บขึ้นมานิดนึงแล้วก็จริงๆเราสะท้อนสังคมด้วยแต่เราพยายามที่จะทำยังไงให้คนมาสนใจในเรื่องสะท้อนสังคมแบบบันเทิงไปด้วยค่ะซึ่งในเรื่องนี้จะมีทั้งหมด
เตยที่เลือกละครเรื่องนี้เพราะเป็นตู่หรือเป็นเพราะบท
เป็นเพราะคุณตู่ด้วยแล้วก็เป็นเพราะบทด้วยครับทำงานกับทีมแล้วก็สบายใจครับ
ครับ
ผู้กำกับก็พี่นัทเป็นผู้กำกับเคยกำกับเรื่องก่อนหน้านี้มาด้วยที่รับเล่นด้วยก็ว่าเป็นบทอาจารย์แดงอยากเล่นมากๆอยากลองเล่นสักครั้งหนึ่ง
อยาก
เพราะว่าบทเนี่ยแต่ละท่อนแต่ละ dialogue มันจะมี subtext อยู่ในนั้นด้วย
ใช่
ซึ่งแต่ละฉากซึ่งยาวมาก พูดเยอะมาก
สีหน้าค่ะอาบางฉาก
ใช่
ใช่ครับ
สี่หน้า
พูดเยอะมากแล้วแต่ละบรรทัดเราต้องแสดงความเข้าใจแต่ละอย่างเพราะบางทีก็สวิตช์อารมณ์ไปเลยแบบฟึด
อืม
ปิดเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเร็วมากตอนแรกก็แบบเฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนมาอารมณ์นี้แล้วทำไมมันความต้องการมันเปลี่ยนแล้วเราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจแล้วก็ต้องศึกษาดีๆก่อนที่จะมาถึงหน้าเซต
แต่คุณรู้ไหมคนแบบคุณที่ถูกเลี้ยงมาในครอบครัวแบบนี้เราแบบมักจะเจอกับนางเอกแบบนี้จริงๆมันไม่รู้เป็นอะไรเป็นเพราะคนที่เห็นใจอ่ะวินเข้าใจป่ะ
ใช่ ครับ
เข้าใจครับ
เวลาเรารักใครหรือเราเห็นใจใครหรือพยายามเข้าใจใครอยู่เรื่อยมันจะกลายไปเจอคนที่เราต้องมานั่งเข้าใจไง
ใช่ครับ
มันเป็นได้จริงๆนะในชีวิตจริงๆมิ้น
ครับ จริงครับ
รู้สึกยังไง
คือด้วยความที่มินเล่น comedy ติดกันมาก่อนหน้านี้แบบหลายเรื่องมากๆอะมินก็รู้สึกว่า เราอายุเท่านี้แล้ว <laughs> เราต้องได้ลองทำอะไรที่เป็นแบบใหม่ๆสำหรับเราบ้างใช่ค่ะ
แตกต่าง ความแตกต่างอันนี้ทำให้เธอต้องเข้าเวิร์กช็อปนานมาก
เยอะมากค่ะอา
วุ่นวายมาก
<laughs>
งงมาก ใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
เล่าความวุ่นวายให้ฟังหน่อยหรือว่าเล่าในใจหน่อยว่าเวลาท่านผู้ชมเชื่อไหมนักแสดงสมัยนี้เวลาจะเข้าไปเล่นละครสักเรื่องหนึ่งเวิร์กช็อปเนี่ยกลับมาบ้านนี่ปวดหัวเลยนะครับกลับมาบ้านนี่มึนเลยไหม
โอ้ย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไมเกรนขึ้นเยอะมากค่ะเป็นเรื่องที่รู้สึกเลยว่าแบบ
เล่าหน่อย
เครียด คือด้วยตัวพื้นฐานของมินเองอ่ะจะเป็นคนไม่ชอบเก็บความเครียดไว้ในตัวเองนาน แต่พอมาเล่นเรื่องเนี้ย มันต้องเก็บมันแบบ กดอะค่ะเป็นเรื่องที่ผู้หญิงถูกกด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 ตลอดอย่างเงี้ยมินก็ต้องไปทำเอ็กซ์ไซส์เพราะว่าในชีวิตเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยคือเปิดเรื่องมาก็มีสามีแล้วอะ <laughs> แล้วเป็นสามีแบบเนี้ย
อุ้ยแบบนี้คุณมาชี้อย่างนี้ก็โอ้
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูเดี๋ยวต้องให้ท่านผู้ชมดูเพิ่งออก2ตอนเองเดี๋ยวถึงจะเห็นว่าอีตานี่ร้ายแค่ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่สามี ใช่ ในเรื่องอะ ใช
เราต้องทนรับอะไรบ้าง
่ ใช่ค่ะแล้วบวกกับครอบครัวที่คุณพ่อมีความเชื่อในอีกแบบนี้อย่างเงี้ยกลายเป็นทุกอย่างเราจะต้องถูกกดเศร้าชีวิตคือ คิดทำอะไรเองไม่ได้เลยด้วยความที่เราเป็นลูกผู้หญิง มินก็ต้องไปทำเอ็กซ์ไซส์กับตัวเองเยอะมากเช้ามาก่อนไปกองก็อาจจะต้องตื่นมา ทำตัวให้แบบแทบจะเอาตัวเองไปเก็บอยู่ในตู้เสื้อผ้าที่แคบๆรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่ที่ของเราอะไรเงี้ย
ให้มันหดหู่
มากที่สุดค่ะ
โอ้ดีมากเลยมันมีตัวร้ายตัวหนึ่งไอ้ตัวร้ายตัวนี้เนี่ย มันคือผัวเก่าของนางเอกเรียกอย่างนั้นนะผมเรียกสามีเก่าก็ได้แล้วแต่จะเรียกวินพอฟังแล้วรู้สึกไงอะลูก
ตัวร้าย
โอ้กระตือรือร้นอยากเล่นมากเลยครับอาครับ
จริงเหรอลูก
ผมรู้สึกมันเป็นอะไรที่มันไกลตัวชีวิตจริงผมมากๆเลยครับมันไกลแสนไกล so far away เหลือเกิน
เหมือน
มันไม่ใกล้ผมเลย
มันไม่ใกล้เลย
ไม่ใกล้ครับ
ในชีวิตคิดจะตบตีภรรยาไหม
โอ้ไม่มีทางครับ
ไม่มีทาง
นั่งอยู่บ้านก็นั่งเรียบร้อยอย่างเงี้ยครับ ตื่นเช้ามาผมต้องไปชงกาแฟหาขนมให้กินก่อนนอนต้องเปิดผ้าปูเตียงจัดการทุกอย่างถูกไหมครับ
จ้ะ
เห็นไหมครับผมพูดเรื่องจริง
ก่อนนอนค่ะก่อนนอนจะบอกว่าเธอเดี๋ยวฉันจะนอนแล้วเรารู้แล้วต้องไปแบบเตรียมจัดหมอนอะเปิด
มันไกลผมมาก จัดหมอนให้เตรียมเขาเจ็บเข่า
ผ้าห่มเตรียมหมอนข้างอะไรอย่างเงี้ย
ทำทุกอย่างให้เขาครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับมันไกลมากครับแต่พอตอนเขาบอกว่าเฮ้ยผมอยากเล่นตู่บอกว่าเธอต้อง cast นะ เธอเล่นเลยไม่ได้
อ๋อต้อง cast ด้วย
ต้อง cast ด้วยครับแล้วก็เลยแบบ
อ๋อไม่ใช่เป็นผู้จัดแล้วได้เลย
โอ้ไม่ได้เลยเขาบอกว่า ยิ่งถ้าใกล้ตัวแบบนี้ยิ่งต้องแบบต้องเห็นว่ามันมาด้วยความสามารถด้วยฝีมือนะถ้ามาเพราะเส้นนี้ไม่เอามันจะพังทั้งเรื่องน้องๆจะพังไปด้วย
ใช่ใช่
ก็เลยไป cast แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยได้
แค่ใครแค่กับผู้กำกับหรือแค่ใคร
ผู้กำกับค่ะ
ก็ให้ผู้กำกับให้ทุกคนได้ดูครับว่าเราได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
เหรอ เหรอ แล้วผู้กำกับเขาว่าไง
โอ้สุดยอดเลยสุโคย
พอเขามาเล่นจริงๆเขาเข้ากับคุณเป็นไงบ้าง
จริงๆดีใจนะคะที่เป็นพี่วินเพราะว่ามินรู้อยู่แล้วว่าพี่วินเป็นคนทำอะไรแบบเต็มที่อ่ะคือด้วยบุความที่แบบบทมันจะต้องมีตบตีอะไรแบบเนี้ย
เหรอ
มีเขย่ามีกระชาก
เราด้วยความที่เราเชื่อกันอยู่แล้วมินก็บอกพี่วินเต็มที่เลยคือมินก็อยากได้จริงอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะทำให้เราแบบ
ครับ
รู้สึกไปกับมันได้ด้วยอะค่ะ
ใช่ครับ
ก็เลยโหพี่วินเขย่าจนหนูรู้สึกว่าหนูเป็นชานมไข่มุกเชคอะ
เป็นชานมไข่มุก <laughs> ใช่แต่เวลาเราเขย่าผมก็ไม่ได้บีบแรงนะแต่ผมใช้แรงเข่ย่าอะไรอย่าง
ใช
เออ
เงี้ยครับก็เราก็จะ
ชอบมากค่ะ
เหรอ
ส่งบทกัน
คือแบบ
เขาเคยตลกมากเราเคยเห็นใช่ไหมเต้ยถูกไหมเราจะเห็นว่าเขาเป็นคนอารมณ์ดีแล้วมีความสุขก่อนออกรายการนี้พูดกับท่านผู้ชมเลยนะครับผมยังพูดเขาเลยว่าดีใจที่เขามาเพราะเขามาทีไรมันสร้างสีสันสร้างความสุขให้พวกเรา
ใช่ค่ะ ใช่
จะพูดอย่างนี้จริงๆจะพูดเขาตลอดฉันชอบเธอเพราะเขาสนุก
ครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ
พอเขาเล่นเป็นไงครับ
โอ้โห หน้าหมั่นไส้มากครับ
หน้ามันไส้เหรอ
ใช่ครับหน้าหมั่นไส้มากผมเล่นด้วยก็มีปะทะเหมือนกันครับ
เออ เออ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 
เจอสามีเก่าเหมือนกัน
มีฮะมี
เออ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นได้ใจ
ได้
ได้ใจหมด
มันมากครับ
มันมากผู้จัดพอเขาเล่นได้ใจไหม
ก็ได้ใจอยู่นะคะ
อืม
ปกติตู่จะเป็นคนไปกองตลอดเวลา แต่อย่างบางวันที่เขาต้องเข้าฉาก
เออ
เช่น love scene กับ extra ใดๆอะค่ะที่เป็นเล่นเป็นเมียน้อยเขาแต่ละคนอะ
เออ เออเออเออ
ตู่จะแบบโอเคเดี๋ยววันนี้จะไปกองสายหน่อยเพื่อให้เขาอะเล่นเต็มที่
อืม อ๋อให้ปลดปล่อย
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะกลัวเอ๊ะเรามองอยู่หรือเปล่าเพราะมันต้องมีแบบกอดจูบอะไรเธอเล่าสิ
อ่า เออชอบไหมเล่าชอบไหมเล่า
ใจจริงก็อยากจะรอแหละครับอาชีวิตนี้ไม่เคยเต็มๆสักทีหนึ่ง พอบทมาปุ๊บมีฉากต้องจูบแล้ววันนั้นคุณวดีไม่มาเอาไงดีวะเอาไงดีวะคุยกับผู้กำกับเสร็จปุ๊บลงมติแค่หอมพอไหมครับเดี๋ยวจูบมาจริงๆโดนเซ็นเซอร์ไม่ใช่กบวนะครับภรรยาผมเซ็นเซอร์
เออ เออ เออเออ
ใช
ครับ
เออเออ
ก็เลย่ปรับบทนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแค่นั้นก็ชื่นใจแล้วครับ
เออ เออ อ๋อชื่นใจแล้ว
ได้ลองเล่นแบบที่เราไม่เคยเล่นดูอะไรแบบนี้ครับ
แล้ว มันดีไหม
ไม่ค่อยดีหรอกครับ มันก็ถ้าการแสดงก็เต็มที่แต่ของจริงไม่ ดี ไม่ดีไม่ได้
แต่พี่วินชอบบอกผมอยู่บ่อยๆนะว่าเหมือนได้ปลดปล่อย
เต้ยไม่เอาเต้ยไม่เอา
เต้ยไม่เอาเต้ยไม่เอา
แหมเต้ยอ่านบทตัวบอกเฮ้ยพี่ผมอยากแบบพี่บ้างของแกไม่ใช่ย่อยนะของแกยิ่งกว่านี้นะเต้ยนะแกยิ่งกว่านี้อีกนะ
เต้ยไม่เอาเต้ยไม่เอา เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในเรื่องทุกคนมิ้น
ใช่
ได้เรื่องหมดเลย
ครับ
ครับ
ค่ะ
คือในเรื่องนางเอกจะโดนกระทำมาตลอดค่ะแล้วอย่างตอนแรกเนาะที่ออกอากาศไปแล้วแล้วโดนถีบนี่คือคนดูแบบ
ครับ
สะใจมาก
ค่ะ
ใช่ ผมว่าผมทำก็ต้องเรื่องมีซีนหนึ่งครับที่แบบเราเริ่มเปิดฉากกันเข้ามาซีนของวันนั้นคือซีนตบกับนั่งบนโต๊ะแล้วตบโจ๊ก
ใช่
เออเออเออ
ใส่หน้าเขาอันนี้แบบคือผมไปนั่งเสร็จปุ๊บ ผมรู้สึกมันมากผมซัดทีเดียวอะ
เออ
เฉี่ยวหน้ามิ้นไปแบบ
เออ
แล้วเทคเดียวผ่านด้วยค่ะ
เกือบโดนจริงแล้วเทคเดียวผ่านเลยฮะแล้วก็คือเรื่อง
เออ อ๋อนี่คิดจะกลับไปทำกับตู่ที่บ้านบ้าง
โอ้โหไม่มีทางทั้งตู่เนี่ยปรุงให้ด้วยครับระวางไว้อย่างดีเลยท่านจะตักป้อนเลยครับคนละ moment เลยครับจริงๆ
อ๋อเหรอเหรอ
จริงๆค่ะใน
ใช่
สะใจ
กองก็เป็นอย่างนั้นค่ะ
เหรอแต่สะใจมากสะใจมาก
แล้วก็ตอนในเรื่องเนี่ยผมจะซัดจะตบจะตีจะจิกหัวเขาอะไรเขาหมดแต่ตอนที่ผมโดนเขาถีบเนี่ยมันถีบผมจริง
เออ อ๋อเหรอ
มันถีบเต็มยอดอกเลยแบบดังปักเลยอ่ะ
มันเหมือนความอัดอั้นที่แบบ
เหรอ
เขาอินมากเขาอินมากเขาอินมาก
ใช่อินมากเลยค่ะว่าแบบ
อ๋อเหรอ
อยากจะมากกว่านั้นด้วยถ้าเป็นตัวเอง
ดี
โอ้โห
จริงครับดีนะก่อนเข้าฉากพนมมือพี่วินุขอทีนะไม่ใช่ไปพนมมือนึกว่าโกรธจริงนะครับซัดเต็มข้อเลยอ่ะเกือบตกโอ้โหอย่างนี้เลยฮะ
แต่ happy
happy มากครับ
ฉากไหนที่เล่นยากที่สุด
มันมียากสองฉาก ฉากแรกคือฉากตรงบริเวณบันไดที่เราทะเลาะกันแล้วก็ด่าจิกหัวตบตีแล้วโดนเขาถีบอีกฉากหนึ่งคือจังหวะที่ไปลากเขาออกมาลากเขามาจากตอนที่ทำงานเขาแล้วก็มาตบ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 อย่างนั้น
โอ้โห
อันนั้นเหวี่ยงแรงจนไหล่เกือบหลุดนะฮะเพราะว่าอินไปหน่อยแล้วสะบัดแรงกลึกเลยอันนั้น
แล้วฉากไหนยากที่สุด
ฉากสำหรับของมิ้นมันจะเป็นฉากที่จะใกล้ถึงนี้ค่ะเป็นฉากในสระว่ายน้ำ
อุ้ยตายดีมาก
นัวกันในน้ำค่ะ
นัวกัน ยากที่สุด
ใช่
เหรอ
ไม่
ไม่บอกแต่อันนั้นคือฉากที่ยากที่สุด
แบบ ใช่มันแบบใหม่มากอ่ะไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้
ใหม่สำหรับเธอใช่ ไม่ใช่ตัวเธอเลยแต่มาดูว่าทำได้ไหม
ใช่ค่ะ
มาดูกันฉากไหนยากที่สุด
ฉากในน้ำครับ
เหรอจริงป่ะลูก
มันยากแม้กระทั่งการถ่ายทำด้วยครับถ่ายทำวันนั้นเป็นวันที่ประเทศไทยหนาวที่สุดครับประมาณ7
จริงค่ะ
อ๋อ
องศาได้
7 องศาวันนั้น
จริงหรือเปล่า
แล้วเราก็ต้องไป
แล้วหนาวอยู่วันเดียวนะคะวันนั้น
ใช่
เราไปถ่ายที่เขา
ที่เรา
ถ่ายที่ไหนถ่ายที่ไหนเนี่ย
ใหญ่เนอะ
เขาใหญ่
เขาใหญ่
เขา
ค่ะ
ครับ
ใหญ่7 องศาแต่นัวกันในน้ำ
เขาใหญ่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วต้องตกน้ำคืนนั้นด้วยอะครับใช่ดึกมาก
แล้วในเวลาที่แบบ ดึกเนาะพี่เต้ยวันนั้นแบบ
ดึกมาก
5 ทุ่มเที่ยงคืนคือมันเป็นฉาก
5 ทุ่มใช่ครับ
ต้องดูอ่ะ
ต้องดูต้องดู
ใช่แล้วยาวมากครับกว่าจะมาลงน้ำได้นี่คือแบบ
คือที่เห็นใช่
ต้องดูและเร็วๆนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เร็วๆนี้ค่ะ
อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับในฐานะเป็นผู้จัดอยากจะบอกอะไรกับเราอีก
ก็อยากจะฝากละครเรื่องนี้แหละค่ะซ่านเสน่หานะคะก็
ครับ
แน่นอนคือนักแสดงตั้งใจกันทุกคน ทีมงานทุกคนรวมถึงตัวตู่ด้วยนะคะก็ตั้งใจมากๆกับเรื่องนี้
ครับ ครับ
จะบอกว่าละครเรื่องนี้เป็นละครครอบครัวจริงๆ หลายๆคนดูไปแล้วแบบครอบครัวยังไง
อืม
อยากให้มัน คือซ่านเสน่หาเป็นละครที่ต้องฟังอะค่ะทุกประโยคมันมีความหมายมันมีคำสอนอยู่ในนั้น
อืม อืม
แต่เราสอนแบบแนบเนียน
อืม
แล้วคุณได้ความบันเทิงไปด้วยค่ะ
อย่าพลาดเด็ดขาดทุกวัน
จันทร์อังคารค่ะ
จันทร์อังคาร
สองทุ่มครึ่ง ค่ะ
สองทุ่มครึ่งเจอกันแน่นอน
ใช่ค่ะ
และจะซ่านไปเรื่อยๆแล้วจะมาดูว่าไอ้ตัวร้ายในสุดที่สุดมันจะเจอกับอะไร
แน่นอนค่ะ
<laughs> แล้วมันจะมาดูจริงๆนะท่านผู้ชมเพราะบอกแล้วบทเขาดีแล้วมันไม่ใช่แค่บทนะมันเป็นชีวิตที่เราทำได้จริงๆนะ มันอยู่ที่เราจะเลือกทำอะไร ในที่สุดนางเอกจะเลือกทำอะไรพระเอกจะเลือกทำอะไรชีวิตมันเลือกได้จริงๆนะ เราเลือกได้จริงๆอย่าพลาดนะทุกจันทร์อังคารนะฮะ สองทุ่มครึ่งดูกันเลยทันทีซ่านเสน่หาครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆผมยังไม่ไปไหันนะผมขอปิดเบรกนี้ก่อนตรงนี้นะฮะแต่เดี๋ยวจะมาคุยกันตู่นิดนึงนะฮะผมมีเรื่องราวที่ต้องคุยกับเขาอีกเยอะแยะมากนะ
ขอบคุณคร บ
เขาก็ไม่ดีอะไรก็โอ้ยเยอะแยะชีวิตไม่น่าเชื่อว่ามันผ่านมาได้ไงสักครู่เดียวครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มาคุยอยู่กับคุณตู่ ปิยวดี มาลีนนท์นะครับผู้จัดละครเรื่องซ่านเสน่หาเมื่อกี้เรารู้เรื่องของละครไปแล้วแต่คุณตู่เองก็เป็นคนของสังคมเลยสำคัญมากๆเลยอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเธอวันนี้อยากจะคุยด้วยนิดนึง ทราบว่าอยากจะมีลูกมากๆ
อยากมีน้องมากค่ะอยากมีหลายๆคนด้วยค่ะ
อยากมีหลายๆคนด้วย
<laughs> ใช่
ตู่พออยากมีต้องทำยังไงอะตู่
อันดับแรกก็คือ search เองก่อนค่ะยังไม่ได้ปรึกษาหมอตอนแรกอยู่ก็ search เองว่าแบบต้องกินอะไรบ้างคนจะท้องเตรียมจะท้องต้องกินอะไรบ้างค่ะก็ search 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 แล้วก็กินทุกอย่างอย่างที่ในอินเทอร์เน็ตเขาบอกเลยค่ะ แต่ตัวแจ็คพอต <laughs> ก็คือไปเจอตัวหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาเรียกว่า CoQ10 ค่ะซึ่ง
CoQ10
ใช่เขาบอกว่าเป็นตัวที่บำรุงไข่ดีที่สุดซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอายุเยอะแล้วไข่เราต้องไม่ดีแน่เลย
อ๋อ
เราจะต้องบำรุง
อ๋อ
ก็เลยกินตัวนี้เข้าไปค่ะซึ่งจริงๆรู้อยู่แล้วนะคะหมายถึงรู้อยู่แล้วว่าตัวเองอ่ะ แพ้ตัวนี้แต่ว่าตอนที่เคยแพ้เนี่ยอาการมันไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าพอจะมาบำรุงไข่ใช่ไหมคะปกติตัวกิน10มิลลิกรัมเนี่ยแพ้แล้ว แต่ว่าถ้าบำรุงไข่ต้องกินวันละ460มิลลิกรัมค่ะ
บ้าไปแล้ว10เป็น460 เนี่ยนะ
ใช่แต่ตอนแรก
แล้วเธอยอมกินเหรอ
ก็ยอมกินเพราะว่าใช่ค่ะอยากมีลูกมากๆ
เพื่อจะมีลูก ตัวเอ้ย แล้วยังไงพอกินเข้าไปแล้ว
พอกินเข้าไปเสร็จแล้วอะค่ะพอก็ อย่างที่เคยที่เป็นข่าวไปก็คือวูบเป็นลมไปเลยค่ะเพราะว่าเราแพ้หนักมาก
โอ้นี่เป็นความรู้ที่ดีมากนะท่านผู้ชมช่วยดูด้วยนะใครก็ตามที่คิดอะไรอย่างนี้นะฮะควรปรึกษาหมอนะฮะไม่ใช่ปรึกษาอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะฮะ
ใช่ค่ะ
460ใช่ไหมฮะ
จริงๆคุณหมอบอกว่า มันสามารถทำให้ถึงขั้นร่างกายเราหยุดทำงานไปได้เลยนะคะ
เฮ้ย
ใช่เพราะว่าเราแพ้มากจนร่างกายมันเหมือน shutdown ตัวเองเหมือนที่ตู่หมดสติไม่เรียกว่าเป็นลมนะคะเรียกว่าหมดสติไปเลยเพราะว่ามันไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่สาเหตุที่มันเป็นเนี่ยเพราะว่า CoQ10 นะคะมันจะทำให้เลือดไปเลี้ยงรังไข่ดีขึ้นในขณะเดียวกันอ่ะมันทำให้เลือดเราจางความดันเราจะต่ำลง
อ๋อ
แต่ตัวเป็นคนที่ไม่เคยความดันปกติเลยค่ะความดันต่ำอยู่แล้วพอไปกินตัวนี้พอมันต่ำมากๆมากๆมากๆร่างกายมันก็เลยชัตดาวน์ไป
วูบไปเลย
วูบไปเลยค่ะอันนี้ตู่ไม่รู้นะคะมีคนเล่าให้ฟังว่าหัวฟาดพื้นไปเลยคือหงายหัวหงายปุ๊บแล้วทำให้แคลเซียมในหูอ่ะหลุด ก็เลยมีอาการ
ข้างไหน
หลุดมันเหมือนหลุดอยู่ในโพรงหูเลยค่ะคุณหมอบอกว่าไม่ทราบว่าจากทางไหนเลยเพราะว่า
ทั้งสองข้างเลยเหรอ
MRI ก็ไม่เจอนะคะตอนแรกบอกหมอ MRI ได้ไหมเพราะว่าอาการนี้ทรมานมาก
อาการคืออะไร
คือ
I cancel loop ท่านผู้ชมฟังดีๆนะฮะอันนี้ไม่น่าเชื่อเวลาเกิดขึ้นกับใครนะใครไม่เคยเป็นไม่รู้แต่คนที่เคยเป็นแล้วจะสาธุเลยว่าจะเป็นอีกไหม
ไม่อยากเป็น
ชีวิตนี้จะไม่เอาอีกเลยบ้านมันหมุน
บ้านมันคือปกติคนรู้สึกว่าถ้าไม่สบายจะนอนใช่ไหมคะ
ใช่
อาการอันเนี้ยคือนอนก็หมุนนะคะนอนมองเพดานคือหมุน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 เหมือนเล่นรถไฟเหาะเลยอะค่ะอยู่ตลอดเวลา
ขยับตัวนิดนึงก็หมุนติ้ว
ใช่ แต่ละคนจะเป็นในองศาที่ไม่เหมือนกันค่ะบางคนเป็นเอียงขวาเป็นบางคนเอียงซ้ายเป็นบางคนนอนหงายเป็นแล้วแต่คนไม่เหมือนกันเลย
อ่า อ่า
ซึ่งคุณหมอบอกว่า MRI ก็ไม่เจอด้วยว่าแคลเซียมมันหลุดไปอยู่ตรงไหน
อ่า
ต้องรอให้ร่างกายเราปรับสมดุล แล้วมันกลับเข้าที่เองค่ะ
อ่า
ก็จะมีวิธีการกายภาพค่ะคุณหมอจะมากายภาพทุกวันก็คือมาจับเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยแหละค่ะไปเรื่อยๆคือมันไม่มียาอะไรที่รักษาได้
อ่า อ่า
แต่สุดท้ายอะตู่ไปรักษาด้วยวิธีฝังเข็มค่ะตู่ไปฝัง2ครั้งดีขึ้นประมาณ 95% ค่ะ
ฝังตรงไหนทันโทษ
ฝังนี่เลยค่ะเอาเข็มทิ่มตรงนี้เลยใช่ค่ะ
ตรงนี้เลยโอ้โห
แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ดีขึ้นเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้
ใช่ค่ะ ก็เหลืออาการอยู่ประมาณ 5% ค่ะยังมี
อย่ามาล้มรายการฉันนะ
ไม่ค่ะ
ดูแต่ชีวิตคนเราไม่น่าเชื่อแล้วละครก็ต้องจัดนะ
ใช่ค่ะ
งานก็ต้องทำนะ
เป็นคนชอบไปกองถ่ายค่ะ
ใช่
สนุกที่ไปถึงมันจะร้อนแล้วมันก็เหนื่อยบางทีเจอฝนเจอนู่นนี่นั่นแต่ชอบไป
ไอ้สิ่งที่พูดไอคิวเทนมันแฝงอยู่ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากนะ
หลายๆอย่างใช่ค่ะ
เครื่องสำอางก็มีนะ
เครื่องสำอางที่ทาผิวก็มีค่ะใช่ใช่ค่ะใช่
โคคิวเทนเนี่ยนะมันมีอยู่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วเธอใช้เซวาอยู่
เซวาไม่มีโคคิวเทน
อ๋อ
ส่วนประกอบหลักๆของเซวานะคะคือโสมและเป็นโสม6ปีแล้วก็ไม่ใช่พืชที่จะแบบหาได้ทั่วไปเนี่ยนะคะมันจะอยู่ในเกาหลีเท่านั้นและเขาไม่ส่งออกถือเป็นพืชประจำชาติ
อ๋อ
ไม่มีการส่งออกนอกประเทศเด็ดขาดค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อถึงว่าเด็กวุ้นเส้นต้องไปอีนี่ตลอด
ใช่ วุ้นเส้นถึงต้องบินไปบ่อยมากค่ะที่เกาหลีใช่เพราะว่าไม่สามารถนำออกนอกประเทศได้คือถ้าคุณจะมีสิ่งนี้อยู่ในเครื่องสำอางของคุณอ่ะคุณจะต้องบินไปทำที่เกาหลีเลยค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ในตัวเซวานี้
ใช่ค่ะ
และ
คืออย่างตอนแรกอะค่ะคือตู่เป็นคนแพ้หลายอย่างอะค่ะไม่ใช่แค่แบบโคคิวเทนคือจริงๆเราใช้ครีมใดๆมาเยอะมากทุกราคานะคะใช้มาหมดเลยจนมาเจอเซวาเนี่ยตอนแรก ก็ชั่งใจ ว่าแบบ ได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจุดแรกที่สะกิดใจอยากจะลองใช้เพราะว่ามันมีโสม6ปีอย่างที่ตู่บอกมันไม่ได้ง่ายที่จะมาอยู่ในนี้ได้อะค่ะมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างยากมากเลยต้องแบบบอกว่าวุ้นอะเก่งมาก
ใช่ ใช่
ที่ไปเอามาใส่ได้นะคะแล้วก็พอคุยกับวุ้นด้วยคุยกับน้องคิมด้วยคุยกับมิวด้วยคือทุกคนใช้แล้วโอเค
อืม อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากลองใช้บ้างก็เลยมาลองใช้จริงๆ พูดตรงๆนะคะใช้ก่อนที่จะเป็นพรีเซนเตอร์อีก
อืม
แล้วพอเขามาติดต่อเป็นพรีเซนเตอร์เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราใช้จริงแล้วเราอะอยากจะบอกต่อสิ่งนี้คือไม่ใช่เพราะว่าแบบได้เป็นพรีเซนเตอร์นะแต่เราใช้แล้วมันดีอะเราอยากให้คนได้ลองใช้แล้วก็ราคาก็คือจับต้องได้
ไอ้คำว่าดีเนี่ยขอโทษนะผมไม่เคยถามเลยนี่ถามจริงมันดียังไงอ่ะ
ปัญหาหลักของตู่เลยนะคะก็คือแน่ๆด้วยวัยนี้ริ้วรอยก็จะเริ่มมา
อ่า
มันก็จะช่วยเรื่องริ้วรอยเล็กๆเพราะว่าโสมอ่ะมันยืนหนึ่งเรื่อง anti aging ค่ะ
อ่า
คือเรื่องริ้วรอยเนี่ยโสมนี่คืออันดับต้นๆของสิ่งที่จะช่วยได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของรูขุมขนด้วยคือพอมันช่วยให้ผิวกระชับขึ้นปุ๊บรูขุมขนเราก็จะเล็กลงค่ะแล้วมันก็แบบ
อ่า อ่า
ตู่รู้สึกว่าผิวตู่มันกระจ่างใสโดยที่คือไม่ใช่แค่ขาวอะค่ะ
อืม
มันดูกระจ่างใสแล้วมันก็ไม่โทรมอย่างตู่ไปกองถ่ายแบบ
อืม
เยอะมากจริงๆแล้วก็ตากแดดตากฝนทุกอย่างอะค่ะหรือแม้กระทั่งตอนที่เข้าโรงพยาบาลตู่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยตู่ก็ถ่ายคลิปนะคะเพื่อเล่าประสบการณ์ว่าแบบ
เออเออเออ
เฮ้ยทุกคนต้องระวังอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเธอพูดดีด้วยเธอพูดแล้วฟังรู้เรื่องเออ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 
<chuckles> ขอบคุณค่ะ แล้วก็แบบก็หน้าสดเลยเพราะอยู่โรงพยาบาลเราก็ไม่แต่งหน้าอยู่แล้วก็รอดนะคะก็ยังรอดอยู่ค่ะ
เออ เออ แต่ว่าที่ตู่ใช้เซวาของตู่ที่บ้านเนี่ยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมครับข้อเสียนะมันจะหมดเร็วมาก เพราะว่าไม่ได้ใช้คนเดียวฮะอีตามาวินไม่รู้มาจากไหนนะเห็นของเขาวางไว้ก็เอาของเขาไปใช้หมดนะฮะ
เขาชอบจิกใช้ใช
ชอบจิ๊กใช้ใช่ไหมฮะ
่ใช่ค่ะคือเขาเห็นเราดีกว่าไม่ได้เลยจริงๆ
เห็นดีความไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นจริงๆก็จิ๊กใช้เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้คือเป็นตัวที่ สร้างความสุขให้กับเรา
คือตู่ว่าผู้หญิงทุกคนถ้าเกิดส่องกระจกแล้วเรารู้สึกว่าแบบ อย่างน้อยมีคนบอกว่าเราเด็กกว่าวัยหรือว่าริ้วรอยที่มันเคยมีแล้วมันหายไปอะตู่ว่าทุกคน happy
มันเห็นกับตาได้จริงๆ
จริงค่ะ
ขอบคุณคุณจริงๆนะวันนี้มาร่วมรายการกับผมผมดีใจดีใจยังไม่ได้คุยเรื่องหัวเข่าเลยนะจริงๆแล้ว
ยินดีมากค่ะ ใช่มีจริงๆพอหลังจากเป็นลมเดี๋ยวก็เข้าโรงพยาบาลอีกรอบเรื่องผ่าตัดเข่าอีกนะคะอา
ใช่ ดูดิ ไปผ่าตัดอีกโอ้เก่งมากเลยชีวิตสู้จริงๆนะสู้จริงๆทุกวันนี้ความสุขอยู่ตรงไหนอะตู่
ความสุขเหรอคะ จริงๆเป็นคำตอบที่แบบ อาจจะ แบบดู simple มากนะคะอาแต่มันคือจริงๆความสุขมันคือ อยู่รอบตัวเรามากๆความสุขของตู่มันง่ายมากเลยค่ะกินข้าวอร่อยมื้อนึงตู่ก็มีความสุขนะ
อุ้ยตายดี เออ
ตู่รู้สึกว่าเราอย่าไป ตั้งกะเกณฑ์ว่าฉันจะต้องกินข้าวที่แบบ rooftop ฉันถึงจะมีความสุขเรามีความสุขได้ทุกวัน กับสิ่งที่เราเป็นอยู่อะค่ะตู่รู้สึกว่าตู่โชคดีที่ตู่รู้สึกว่าตู่มีความสุขทุกวันเลยค่ะอาแม้กระทั่งวันที่ตู่ป่วยอยู่โรงพยาบาลอะตู่ก็รู้สึกว่าแบบเราได้เรียนรู้กับมันแล้วเราอย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่าเฮ้ยตอนที่เราป่วยสามีเราอะดูแลเรายังไงนั่นเราก็รู้สึกว่า เรามีความสุขจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความ
เราพูดแล้วหนูจะร้องไห้ทำไม
ไม่ก็จริงๆไงมันรู้สึกจริงๆไงโลกเข้าใจเลยเข้าใจความหมายเลยว่าความสุขมันอยู่ตรงหน้าต่างหาก
อืม ใช่ค่ะอา
ไม่ใช่ความสุขอยู่ในอนาคต
ใช
แล้วก็ไม่ใช่ความสุขที่มันอยู่ในอดีตไม่มีค่าเลย
่ หนูก็บอกตัวเองทุกวันว่าหนูต้องมีความสุขวันนี้เพราะเราไม่รู้ว่า จะเกิดอะไรขึ้น ในอนาคตอะไร
ใช่ใช่ใช่มันเป็นความสุขจริงๆนะผู้ชมถ้าเกิดเรารู้ว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราตอนนี้ตรงนี้แล้วเราทำให้มันเป็นความสุขได้นั่นคือสุดยอดจริงๆฝากด้วยนะฮะฝากจริงเลยว่าให้คิดอันนี้และฝากอีกอย่างหนึ่งคือฝากละครซ่านเสน่หาท่านอย่าพลาดเด็ดขาดนะฮะเป็นละครที่น่าชมจริงๆในโลกยุคนี้สมัยนี้กับบทแบบนี้และคนเล่นแบบนี้ของละครซ่านเสน่หาครับ และภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณมิ้นต์ ชาลิดาคุณเต้ย พงศกร คุณมาวินและคุณตู่ ปิยวดี มาลีนนท์ขอบคุณมากๆนะครับที่มาร่วมรายการกับเราขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณอาเช่นกันค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้หนูก็มีของมาฝากอาด้วยค่ะนี่เลยค่ะเป็นเซตเลย
ครับผม แม่ ครับผม
แล้ววันนี้นะคะตู่ก็มีโปรคุณตู่นะคะมาฝากแฟนๆรายการ Today Show ด้วยค่ะซื้อน้ำโสมเซวานะคะเซวาอินเซอร์เมเซนนะคะขนาด 30 ml นะคะไซส์พกพาปกติเนี่ยจะขวดละ399 บาทนะคะวันนี้ขายเป็นเซต5ขวดค่ะราคาเต็ม 1,995 วันนี้พิเศษเพียง 1,550 บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะช่องทางการติดต่อก็คือ Line แอดนะคะ @sewathailand นะคะหรือว่า search ใน Google หรือว่า Facebook ก็ได้ค่ะ search ว่าเซวาค่ะ
อย่าพลาดเด็ดขาดผมว่าอันนึงอ่ะพูดทุกๆครั้งยังไงก็ยังพูดอยู่ดี ผมเชื่อวุ้นเส้น ผมชอบผู้หญิงคนนี้ ชอบการต่อสู้ของเธอ
อืม
และที่ครั้งแรกเลยวันนี้ที่มาเนี่ยผมเพิ่งรู้นะว่าเซวาเนี่ย มาจากโสม6 ปีผมไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนผมรู้เรื่องโสมแต่ไม่เคยรู้คำว่าโสม6 ปีผมได้ความรู้ใหม่ตรงนี้ผมคิดบางสิ่งบางอย่าง มันอยู่ที่คนที่เขาทำเขาตั้งใจแค่ไหน
จริงค่ะ
แล้วคนคนนี้ตั้งใจ ตั้งใจไหม
ตั้งใจมากๆค่ะ
วุ้นเส้นนี่โอ้โห
ตู่เชื่อว่าวุ้นเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองด้วยแล้วก็ให้กับลูกค้าของวุ้นเส้นด้วยค่ะ
ใช่ ครับผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่มาร่วมรายการกับเราขอบคุณจริงๆเลยนะครับและขอให้มีความสุขและเรื่องลูกมันจะได้ไหมเนี่ย
ค่ะ ต้องได้ค่ะอา
ต้องได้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 ครับครับผมนั่นคือเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับและนี่คือคุณตู่ ปิยวดี มาลีนนท์ครับ
หนูคิดว่าหนูต้องเป็นเจ้าของธุรกิจ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเท่านั้นแหละถึงจะรวยได้หนูอยากรวยเพราะหนูอยากดูแลแม่
รวยให้ได้
อยากดูแลน้อง